สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะตำลาวสูตรของหลานนะคะ สูตรของเจ้าแม่มาแล้วนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานกันไหมนะคะเก้าเก้านะคะ โอ้ น่าจะเป็นเก้าหกเนาะหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ้ยหวยออกเบิ่นออกหามสามงวดติดนะคะ ทุกคนอยู่ดีกันอยู่บ่เนาะนะคะ เสียดายสองห้าจังเลยนะคะเก้าสองห้านะคะเก้าสองห้าดันไปออกข้างหน้าเลยนะคะเก้าห้าสองเนาะมันออกเก้าห้าสองนะคะเก้าห้าสองสี่เก้าเก้าค่ะ หลักร้อยก็เป็นสี่นะคะ หลักร้อยเราก็เข้าตัวนี้อ่ะมาดูนะคะ เด่นบนนะคะ สายเด่นบนอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะเผื่อมีตัวจงตัวจับนะคะ โอ้เด่นบนนางยังไม่หลุดนะคะ เด่นบนนางยังไม่หลุด แต่ว่ายังไม่กอดคอกันมาค่ะ แต่มันมันก็ถือว่ามันกอดคอตัวมันเองมาแล้วค่ะเก้าเก้าเอานี่นะคะนางให้หกเก้านะคะหกเก้าผลออกนะคะสี่เก้าเก้าสองสี่นะคะสี่เก้าเก้าสองสี่นะคะ เข้าแค่ตัววิ่งตัวลูดนะคะ ตัวเด่นนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นเจาะไม่ได้ค่ะ ไปไม่ถึงเก้าเก้าเลยนะคะ ไปสุดแค่เก้าแปดอันนี้ก็เก้าหก หกเก้าโอ้บอใดค่ะบอใดเลยโอ้ถ้าแบบว่าเพิ่มหกหกเก้าเก้าไปอีกเนาะสองคู่นะคะหวยออกแล้วแม่นคากว่าสันติเนาะมันก็เมียนความพวกเจ้าหั่นแหละตอนโอ้ก็พากันโซกันอยู่เด้ว่าเบิ่นเบิ่นเนาะทุกคนเนาะตัดตัดเลขดับออกหมดเหลือเหลือแต่เบิ้ลนะคะพากันถามหามันเบิ่นมาอีหลีแอดว่าแล้วเป็นสูตรบนล่างนะคะ ไปกับบนล่างเนื้อสูตรของร้านโอ้ปวดท้องโอ้ปวดท้องอ่ะอันนี้นะคะ ทุกคนเด้ออ้าวก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูสถิติก่อนเลยนะคะ สถิติของร้านนะคะ ทุกคนสถิติตัวเด่นของร้านนะคะ นี่เลยนะคะ จะเขียน <laughs> จะเขียนเก้าสองดันจะมาเขียนสี่เก้าเก้าตรงนี้นะคะสี่เก้าเก้าห่วยบุยาสิว่าเก้าเก้าอีกงวดด้วยค่ะเอานี่นะคะ สถิติก็เริ่มเดินแล้วนะคะ เริ่มเดินแล้วสายวิ่งสายลูดนะคะ ตัวนี้เป็นบนล่างเลยนะคะ ลองเทียบชนกันดูนะคะ เทียบชนกันดูเนาะโอ้แต่ว่าสูตรร้านนะคะ ก็นี่เลยนะคะเก้าสองนะคะ อุ่นใจแล้วแอดแอดก็อุ่นใจแล้วนะคะ ทุกคนเก้าสองนะคะ อันนี้เป็นสูตรของหลานนะคะเก้าสองค่ะอ่าอันนี้เป็นสถิติเนาะอ่ามาดูตัวเจาะนะคะ มาดูตัวเจาะของเก้าสองนะคะ แล้วนางก็จะมีเออเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างให้นะคะ ทุกคนก็ไปคัดไปเลือกกันเอาเด้อเลขติดบนล่างแล้วก็เออนี่นะคะ เลขติดบนล่างนี่แอดทำทดแทนเลขไหลให้ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ สูตรล้านนะคะ สูตรล้านเด่นนะคะ เก้าสอง นะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าแปด นะคะ แล้วก็ เก้าสอง นะคะ สองสี่ สองห้า สองหนึ่ง สองแปด นะคะ นี่แล้วก็ สองเก้า นะคะ ทุกคน สามตัวบนนะคะ เก้าสี่สอง เก้าห้าสอง เก้าหนึ่งสอง แล้วก็ เก้าแปดสอง นะคะ โอ้ นางวางหลักร้อยเก้าเลยนะคะ ชนอาจารย์ปัญญาแล้วนะคะ เก้าสี่สอง นะคะ เก้าสี่สอง แปดห้าหนึ่ง นี่คือวินหลานนะคะ วินหลานชุดสี่ตัวให้ สองห้าเก้าแปด โอ้ สองห้าเก้าแปด สวยงามพระรามแปดนะคะ หวยโบเมนเก้าสองห้ามันสิมาออกงวดนี้บ่ค่ะ โอ้ น่าเสียดายนะ อีสี่เก้าเก้านี่น่าจะไปข้างหน้านู่นนะคะ เอาเก้าสองห้ามาข้าง เอามาถอยมาข้างหลังนี่ค่ะ ให้เป็นเก้าสองห้าข้างบน โอ้ ได้เฮกันเลยล่ะค่ะ โอ้ ถ้าเก้าสอง ถ้าเก้าห้าสองมาข้างหลังนี่ได้เฮกันเลยทุกคน อ่า นี่ค่ะ มันต้องมีสักงวดแหละ แอดก็ตามห้าสองจนเหนื่อยแล้วนะคะ แต่แต่หวยไทยยันหวยลาวนะคะ ห้าสอง สีออกงวดใดบุค่ะ อ่า แคปเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวเจาะนะคะ อ่า มาดูอันนี้เลยเนาะ อันนี้แอดก็ค้างไว้ให้นะคะ เลข เอ่อ โอ้ แอดขออนุญาตปวดท้องมากนะคะ ปวดท้องมึน โอ้ย แอดก็เป็นเม่นเด้อ โอ้ย อัดคลิป ปวดท้องอ่ะ เอานี่นะคะทุกคน เลขติดบนล่างของนางนะคะ อาจจะเดินต่อไหมนะคะ เพราะว่า โอ้ หลุดงวดเว้นงวดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้เดินต่อนะคะ นางให้ไปที่สองห้าแปดนะคะ สองห้าแปดนี่ โอ้ สองหายอีกแล้วค่ะ ชนกันกับของนางแล้วนะคะ ชนสองนะคะ กับสูตรตัวเนี่ย ตัววิ่งตัวรูดที่นางใช้อะค่ะ หวยทุกคนไม่ใช่สองห้ามันจะออกให้ได้เลยบ่ ไม่ใช่มันจะมาให้ได้เลยบ่ค่ะ สองห้านี่ หวย เป็นตะคือแท้ค่ะ โอ้ แต่แอดชอบไม่ได้ ชอบตัวไหนชอบไม่มานะคะ แอดก็มากอีกแล้วด้วยค่ะ มากสองหายอีกแล้วด้วยบัน ไม่รู้จะมาไหมนะคะ สองห้าแปดค่ะ ทุกคน สองห้าแปดนี่เป็นเลขแปลงเลขทูบเลยนะคะ โอ้ย เจ้าที่ก็บ่ให้สองสี่เนาะ บ่ให้สองสี่เนาะ ให้สองสามสองห้านะคะ โอ้ยเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคน แคประบอกอ่ะไปดูเด่นบนกันเลยนะคะ เด่นบนของหลานนะคะ ได้เด่นบนหลานแล้วก็เหลือเด่นบนแอดนะคะ เอามาประกบกันนะคะ ไว้ประกบกันก็ได้ตัววิ่งลูดนะคะ ตัวชนนะคะ สองห้านะคะ ตัวชน สองห้านี่เด่นบนนี่หลุดแล้วนะคะ หลุดแล้วเพราะว่ามันไปลงล่างนะคะ ตัวชนหมายถึงตัวชนนะคะ หลุดตัวชนนี่หลุด แต่ของหลานนี่เข้านะคะ ตัวเด่น เด่นบนยังไม่หลุดเลยนะคะ เดินยาวมาก อ่ะ ขอให้เดินยาวต่อนะคะ แล้วเอาไปจับใส่สูตรกับที่ เอฟ ซี มีนะคะ โอ้ย ข่อยคือบ่ไปจับกับหลักหน่วยเนาะ เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองแปดห้าค่ะทุกคนหนึ่งสองแปดห้า งวดนี้นะคะหนึ่งสองแปดห้าซึ่งสองแปดห้านะคะโอ้มาแน่ๆเลยทุกคนเพราะว่ามันชนกันกับตัวเอ่อเลขอันนั้นเลยเด้ หนึ่งสองแปดห้านะคะชนกันกับเอ่อเลขไหลของนางแล้วนะคะเลขติดบนล่างเห็นไหมเออเลขติดบนล่างของหลานนี่นะคะเด่นบนนะคะหนึ่งสองแปดห้าค่ะหนึ่งสองแปดห้านะคะโอ้สงสัยสิเอาให้ได้ว่าหาสอง แอดว่ามันต้องออกให้ได้นี่เอ๊ะรัฐบาลไทยได้ห้าแปดนี่เฮ้ย เอาเอาเนี่ยรัฐบาลไทยได้ห้าแปดนี่โอ้เผลอไม่ได้ได้ค่ะนี่ รัฐบาลไทยห้าแปดหรือมันจะยังไม่มาเนี่ยเนี่ยมันวอนจะออกห้าแปดหลายรอบแล้วตั้งแต่มาเนี่ยเนาะ ตั้งแต่รัฐบาลไทยออกเนี่ยนี่ก็วันที่สิบแปดนะคะสิบแปดเดือนสี่เนาะหวยออกวันที่สิบหกนะคะก็เริ่มมีแปดติดมาแล้วนะคะแต่แปดยังไม่มาเลยนะคะนี่เริ่มเริ่มเดินไปทางห้าแปดนะคะ ห่วยห่วยห่วยบ่แม่นมันสิมาหรอบ่คะ แปดสองห้านี่ออกให้นางทีเถอะแอดเห็นนางตามมาหลายอันแล้วแปดสองห้า อ่ะงวดนี้นะคะเด่นบนนะคะเด่นบนหนึ่งสองแปดห้าค่ะเด่นบนนางยังไม่หลุดนะคะเผื่อ เอฟ ซี มีสูตรที่ เอฟ ซี จะไปประกบนะคะเพราะว่าแอดประกบกับของแอดแล้ว มันดันหลุดค่ะโอ้ถ้าแอดมีเก้านะคะแอดไม่มีเก้าค่ะแอดมีหกค่ะเป็นของแอดนะคะหลุดของหลานไม่หลุดนะคะตัวประกบที่แอดเอามาประกบกับหลานนะหลุดเสียดายมากค่ะสูตรแอดหลุด มันไปหลักร้อยนู่นเนาะอ่านี่นะคะทุกคนนี่เด้อตามนี้เลยนะคะนี่เห็นบ่สองแปดห้านะคะอันนี้ก็สองแปดห้านี่หรือสองห้าแปดนะคะ สองห้าแปดโอ้โมเมนหาสิมาก หรือสิเป็นสองอีกนะคะนี่สองห้าแปดชนกันสามตัวเลยนะคะ ห่วยโบเมนมันสิกอดข้อกันมากแล้วบ่เนาะชนกันสองนี่อ้าวเอาสองสูตรนี้ไปไปไปจับกันได้ไหมคะ เนี่ยเอาเอาเก้าสองห้าก็ไปใส่กับเก้าสองห้าบอกอุ้มบ่ได้โอ้ถ้าเอาสองห้าแปดไปใส่กับสองห้าแปดอีกมันก็จะไม่เป็นเบิ้ลอีกบ่ค่ะ มันก็จะกอดคอกันมาแล้วสองห้าสองแปดห้าแปดอย่างเงี้ยบอกค่ะแต่แอดยังไม่เห็นมันกอดคอกันมาเลยนะคะทุกคนจะเห็นนะคะเวลาเลขเลขนี้ของนางนะคะมันยังไม่กอดคอกันมาค่ะนี่มันเดินแยกกันนะคะมาคู่กันก็ตามค่ะแต่ว่าแยกมาบนล่างนะคะถึงจะมาสองตัวแต่ว่าแยกมาบนล่างค่ะตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ